สวัสดีค่ะ Keiji Home นะคะ เช้านี้เคจิก็ตื่นมาทานข้าวตั้งแต่เช้าค่ะ ตั้งแต่ก่อนเจ็ดโมง เพราะว่าแม่เคจิกับคุณยายมีธุระนะคะ เคจิก็จะต้องอยู่กับป๊าป๊ากับคุณตา ซึ่งทั้งสองคนไม่ถนัดทำกับข้าวให้เคจิทานค่ะ ก็เลยปลุกขึ้นมาทานข้าวก่อนนะคะ ตั้งแต่กลับมาเพชรบูรณ์เคจิก็ทานข้าวเหนียวทุกมื้อเลยนะคะ ไม่ยอมทานข้าวสวยเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ทานนะคะ สงสัยติดใจข้าวเหนียวไทยเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้คุณยายก็พาแม่เคจิไปทำธุระหลายที่เลยนะคะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกลับคุณยายก็ใจดีมากๆค่ะ คุณยายพาแวะซื้อทุเรียนค่ะ ได้ทานสมใจอยากแล้วนะคะ แม่เคจิกับป๊าป๊าเนี่ยขับรถผ่านร้านทุเรียนวันละ สองสาม รอบก็ไม่ได้แวะสักทีค่ะ แม่เคจิก็พูดทุกวันค่ะว่าอยากกินอยากกินนะคะ คุณยายทนไม่ไหววันนี้ก็เลยพาแวะซื้อมาสองแพ็คค่ะ ครั้งแรกแม่เคจิคิดว่าไม่แพงนะคะ แต่ว่าเป็นทุเรียนนอกฤดูค่ะ แพ็คหนึ่งก็ประมาณ แปดร้อย บาทเลยนะคะ โชคดีมากๆที่ไปกับคุณยายค่ะ ถ้าไปคนเดียวก็อาจจะไม่ซื้อกลับมานะคะ เพราะว่าค่อนข้างแพงเลย วันนี้แม่เคจิก็จะจัดการเต็มที่ให้หายอยากเลยค่ะ
ไปอ่ะเนี่ย มะละกอดกมาก ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ คนน่าจะเยอะ รถมอเตอร์ไซค์จอดเต็มเลย
ก่อนจะไปร้านก๋วยเตี๋ยวแม่เคจิขอแวะมาซื้อน้ำก่อนค่ะ แถวบ้านแม่เคจิก็มีคาเฟ่น่ารักน่ารักเยอะเลยนะคะ ก็เดินมาจากบ้านแป๊บเดียวค่ะ ประมาณสองนาที ก็จะมาถึงวันวานคาเฟ่นะคะ เป็นคาเฟ่แบบย้อนยุค พอเข้ามาในร้านเหมือนหลุดเข้าไปในอดีตเลยค่ะ แล้วก็เก้าอี้นั่งในร้านนะคะ ก็คือยกจากในโรงหนังมาเลยค่ะ เก๋มากๆ และจะบอกว่าราคาน้ำร้านนี้ก็คืออร่อยคุ้มเกินราคาค่ะ ราคาแก้วละ สามสิบ บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้แม่เคจิดื่มโกโก้เย็นนะคะ รสชาติหวานหอมกลมกล่อมสุดๆถูกใจมากๆค่ะ ส่วนของป๊าป๊าเป็นกาแฟดำนะคะ ใช้เครื่องชงกาแฟอย่างดี กลิ่นหอมอร่อยมากๆค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ เดินข้ามถนนมาก็ถึงแล้วค่ะ อยู่ตรงข้ามกับคาเฟ่เลยนะคะ วันนี้ป๊าป๊าจัดทีสองชามเลยค่ะ ก็จะมีบะหมี่น้ำตกนะคะ แล้วก็บะหมี่แห้งหมูแดง ป๊าป๊าก็อยากจะจริงๆอ่ะอยากจะทานเส้นเล็กนะคะ แต่เขาก็สั่งผิดค่ะ ไปเป็นหมี่เหลืองนะคะ แม่เคจิก็ไม่เคยทานเหมือนกันค่ะ หมี่เหลืองน้ำตก ป๊าป๊าเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรนะคะ สั่งมาแล้วก็ทานได้ แล้วก็รสชาติอร่อยถูกใจเหมือนเดิมค่ะ
วันนี้ไปซื้อของกับคุณตานะคะ ไปช่วยคุณตาซื้อของเข้าร้าน ไปแล้วป๊าป๊าโอ้ยเขาหยิบรองเท้าให้แม่ น่ารักโอ้อาริงาโตขอบคุณครับนี่ขึ้นรถกระบะไปนะคะกระบะคันนี้ยี่สิบกว่าปีแล้ว ยังวิ่งลื่นอยู่เลย
วันนี้คุณตาก็จะมีผู้ช่วยเยอะเป็นพิเศษนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันทั้งหมดห้าคนค่ะ ไปแวะรับคุณอาอีกคนหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปช่วยให้คุณตาทำงานเร็วขึ้นหรือว่าช่วยให้ช้าลงค่ะ
เห็นแล้ว ซูชิ
วันนี้คุณอาก็แปลกใจนะคะ ว่าทำไมเคจิยอมไปด้วย ปกติเนี่ยจะอยู่บ้านกับคุณตาคุณยายค่ะ ไม่ยอมออกจากบ้านนะคะ แม่เคจิกับป๊าป๊าก็ไปนวดบ้าง ไปช้อปปิ้งบ้าง แต่เคจิเขาก็ไม่ยอมไปค่ะ วันนี้นะคะ ก็บอกว่าจะให้มาช่วยคุณตาซื้อของ เขาก็เลยยอมมาค่ะ อยากจะมาช่วยคุณตานะคะ เขาบอกว่าถ้าคุณตาทำคนเดียวเนี่ยก็คงจะลำบาก อยากจะมาช่วยค่ะ มาช่วยเป็นกำลังใจให้เคจิด้วยนะคะ
ค่ะเมื่อวานซื้อไปให้สองแพ็คว่าแซบบอกกินหมด食べます？昨日あといちパックだけある。全部食べた。
これ僕一人で食べる。え、これ持つ。
うん、持ってて。
สิ่งที่เคจิชอบมากที่สุดในการมาช้อปปิ้งกับคุณตาก็คือการได้นั่งรถเข็นแบบนี้ค่ะ ที่ญี่ปุ่นไม่ค่อยมีรถเข็นใหญ่ๆให้นั่งนะคะ ถ้ามีก็จะเป็นที่คอสโคค่ะ แต่เคจิก็จะแบบขายาวแล้วนะคะ แม่เคจิก็เอาขาเขาใส่ลงไปในที่นั่งเด็กไม่ได้แล้วก็อดนั่งค่ะ วันนี้คุณตาก็ตั้งใจให้เคจิมาเลือกขนมเด็กๆไปขายนะคะ ไม่รู้ว่าจะเลือกได้กี่ชิ้นค่ะ ไปดูกันค่ะ
あとこれ食べよ
うん。
う。な、これさ、これいらないこれ。
わかった。
やっぱこっちいる。こっちはいらない。
はい。
แค่เริ่มต้นก็ปั่นป่วนแล้วค่ะ คุณตาให้ซื้อของไปขาย แต่เคจิก็ดันเจอแต่ของที่ตัวเองชอบนะคะ รักพี่เสียดายน้องค่ะ อันนี้ก็ไม่ขาย อันนี้ก็ไม่ขายนะคะ ตอนนี้เลือกที่ขายได้อยู่อันเดียวค่ะ
すごい力。ダメだよ。もっとた入れる？
え
うん、また売れるからね。
うん。まだ座りたかったな。まだ座りたかった。
ダメだ。
場所がなくなった。
えー、座りたかった。
<laughs> しょうがない。足気をつけて。
座りたかった。
ตอนซื้อของคุณตาก็หยิบเอาหยิบเอานะคะ รวดเร็วมากๆ ใช้เวลาแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็ได้ของมาเต็มรถเข็นทั้งสองคันแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของเคจิแล้วค่ะ นี่นะคะ ของอะไรเบาๆ เคจิเขาก็จะเป็นคนขนขึ้นรถค่ะ ส่วนของหนักๆพวกเราก็ไม่ได้ยกเองนะคะ จะมีพี่รปภของแมคโครเป็นคนช่วยยกค่ะ น่ารักมากๆ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแต่ของเบาๆค่ะ เป็นงานของเคจิแล้วค่ะ ก่อนเข้าบ้านแม่เคจิก็แวะมาซื้อมะขามแช่อิ่มค่ะ จะเอากลับญี่ปุ่นด้วยนะคะ จะบอกว่าร้านนี้ฝักยาวฝักสวยรสชาติอร่อยมากๆ แม่เคจิชิมแล้วค่ะ confirm นะคะ ใครไปเที่ยวเขาค้อแล้วผ่านแถวบ้านแม่เคจิ แถวแถวตลาดท่าพล อย่าลืมแวะซื้อของฝากไร่จิรพานะคะ มีทั้งมะขามหวานฝักสวยๆนะคะ แล้วก็มะขามคลุก แล้วก็มะขามแปรรูปเยอะแยะมากมายค่ะมีหลายร้านนะคะ แถวๆนี้ แต่ว่าร้านนี้อร่อยสุดค่ะ แม่เคจิแนะนำ แล้วก็คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นฝั่งกลับกรุงเทพนะคะ มีหลายร้านมาก แต่ข้ามมาฝั่งนี้นะคะ ทุกคน รับรองไม่ผิดหวังค่ะ พอกลับมาถึงบ้านเคจิก็ยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจที่จะช่วยงานคุณตาค่ะ ยังขนขนมลงรถช่วยคุณตาด้วยนะคะ เขาบอกว่าอันไหนเบาๆเคจิจะทำเองนะคะ อันไหนหนักๆก็ให้คุณตากับป๊าป๊าช่วยค่ะ เคจิมารอบนี้ก็คือสามารถช่วยงานคุณตาได้เยอะขึ้น มีสมาธิในการช่วยงานเยอะขึ้นค่ะ ถ้าเป็นปีก่อนๆเขาก็จะแบบช่วยแป๊บๆแล้วก็ไปเล่นแล้วค่ะ วันนี้นะคะขนของลงจากรถเสร็จแล้วก็ยังมาช่วยเรียงของด้วยค่ะ คุณตาคุณยายเห็นหลานตัวน้อยช่วยงานก็ยืนยิ้มชมไม่หยุดเลยนะคะ เคจิก็ไม่หยุดทำงานค่ะ ขยันขันแข็งมาก ป๊าป๊าก็สนุกไม่แพ้เคจิค่ะ ช่วยตั้งแต่ต้นนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดกันเลย วันนี้คุณตาคุณยายสบายมากๆค่ะ นั่งสังเกตการอย่างเดียวก็พอนะคะ มีหลานตัวน้อยแล้วก็ลูกเขยช่วยค่ะ
ねえ、手伝いあるの？
うん、あるある。
よし、わかった。これ、
出せるか？
出せるよ。
これちょっと重いよ。これ古い。古いのは前に出して、新しいのを奥に。そう。もう頑張ってる頑張ってる、すごい。ちゃんと瞬きしてね。もううまいうまい。
重いけど、
頑張って頑張って。
できる。
気をつけてね。
うん。
手あた、手当たっちゃう、上に。安い？大丈夫ですか？
大丈夫。
เรียงของเสร็จแล้วก็ยังมาช่วยคุณตาคุณยายเขียนราคาสินค้าด้วยค่ะ แม่เคจิก็เคยซื้อแบบสติกเกอร์มาให้คุณตาคุณยายใช้นะคะ แต่คุณยายบอกว่าสติกเกอร์หลุดนะคะ จับไปก็หลุดบ่อยก็เลยเขียนแบบนี้ค่ะ เคจิก็ชอบใหญ่เลยนะคะ ตั้งใจเขียนค่ะ มีตั้งเยอะตั้งแยะนะคะ เขาก็นั่งพยายามเขียนจนเสร็จค่ะ มื้อเย็นวันนี้ก็ทานกุ้งเผากันนะคะ คุณยายก็จัดเต็มให้เลยค่ะ หลังจากหลานชายตัวน้อยช่วยงานได้เต็มที่นะคะ วันนี้คุณยายก็เลยว่างมาย่างกุ้งให้เราทานค่ะ ส่วนเคจิ request อยากจะทานปลาแซลมอนย่างค่ะ ก็ไปซื้อมาจากแมคโครนะคะ แล้วก็มาย่างให้เคจิค่ะ
มาแล้ว
ตำปะปะยาป๊อกป๊อกกินไหน
กินไหน กินไหนหรือ
みんな朝のごじに起きよう。
そう、はい。
朝のごじ。
オッケー。
พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวเขาค้อกันตั้งแต่เช้าค่ะ เคจิก็เลยนัดแนะให้ทุกคนตื่นตีห้านะคะ ไหวไม่ไหวค่อยว่ากันอีกทีค่ะ และวันนี้แม่เคจิจะต้องจัดกระเป๋าแล้วนะคะ เพราะอีกสองวันก็จะกลับเข้ากรุงเทพแล้วค่ะ พรุ่งนี้ก็ไปเที่ยวเขาค้อกลับมาก็คงจะเหนื่อยไม่อยากจะทำอะไรแล้วนะคะ ก็เลยตัดสินใจแพ็คกระเป๋าวันนี้ค่ะ ก็จะต้องแพ็คแล้วก็ชั่งกิโลให้เรียบร้อยนะคะ ของที่แม่เคจิจะเอาไปก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกินของใช้นะคะ นี่ค่ะ กระเทียมเจียวก็เอาไปนะคะ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นแพงมาก มีขายก็จริงแต่ว่าราคาค่อนข้างสูงค่ะ สองถึงสาม เท่าเลยนะคะ แล้วก็ของโปรดค่ะ นี่นะคะ ขนมปังปี๊บค่ะ อันนี้คือพี่บีอยากได้นะคะ ก็เลยยกปี๊บไปเลย แล้วรอบนี้มาก็ซื้อครกด้วยนะคะ เป็นครกไม้ ก็คือครกตำส้มตำของแม่เคจิแตกไปแล้วค่ะ ก็เลยอดใจมาซื้อครกไม้จากไทยนะคะ แล้วก็มีเขียงด้วยนะคะ เขียงสิบบาท ไปซื้อมาจากถนนคนเดินหล่มสักค่ะ แล้วก็มีของใช้ต่างๆมากมายค่ะ เดี๋ยวขอตัวเก็บของก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเที่ยวเขาค้อค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ